และบอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชะรีอะห์อื่นนอกจากชะรีอะห์อิสลามได้นักวิชาการบอกว่าฟะฮุวกาฟิรุนกฎข้อที่เก้าผู้ใดก็ตามที่เชื่อคนหนึ่งคนใดก็ตามที่มีความเชื่อว่าเขาเองไม่มีความจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามแนวทางของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือบอกว่าตัวเองสามารถออกจากชะรีอะห์ของท่านนบีมูฮัมมัดชะรีอะห์ก็คือบทบัญญัติหลักการศาสนาหรือสิ่งที่เป็นกฎหมายศาสนาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาอย่างเช่นข้ออ้างที่บอกว่าสามารถออกจากแนวทางของชะรีอะห์มูซาก็คือท่านนบีคีเดตที่ออกจากแนวทางของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้นี่คือข้ออ้างข้อนี้นั่นก็คือว่าบรรดามุสลิมใครก็ตามที่มีความเชื่อว่าเขาเองไม่ต้องปฏิบัติตามท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเป็นปัญหาครับหรือไม่ปฏิบัติตามชะรีอะห์อิสลามเนี่ยเป็นปัญหาและบอกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะใช้ชะรีอะห์อื่นนอกจากชะรีอะห์อิสลามได้นักวิชาการบอกว่าฟะฮุวกาฟิรุนบุคคลนั้นกลายเป็นกาเฟรทันที